ในขณะที่ Bitcoin กำลังลงอยู่ณเวลาตอนนี้นะครับ แน่นอนว่าคนหลายคนคงกังวลกันเนาะแล้วอยากรู้ว่า Bitcoin เนี่ยได้เข้าสู่เทรนด์ขาลงจริง ๆ หรือยังนะครับ ผมมีอุปกรณ์หนึ่งตัวนะครับที่จะมาช่วยเพื่อนๆดูว่า Bitcoin เข้าสู่ตลาด bearish หรือยัง สิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องมีนะครับก็คือโปรแกรม Trading View ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้บน พี ซี เนาะส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้บนมือถือนะครับก็โหลดแอป Trading View ได้เลย หลังจากที่เพื่อนๆโหลดโปรแกรม Trading View บน พี ซี เสร็จเรียบร้อยนะครับให้กดที่ปุ่ม Indicator ตรงนี้เนาะหลังจากนั้นให้พิมพ์ตามผมเลยนะ average sentiment oscillator นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับเป็นของคุณคีแวนนี่คนนี้นะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมจะใช้ใน time frame เดือนนะ ให้เพื่อนเปลี่ยน time frame ก่อนนะ เป็น time frame month นะครับ โดยวิธีใช้เนี่ยง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นสีน้ำเงินขึ้นมายืนเหนือเส้นสีแดง ให้คุณรู้ไว้เลยว่าในช่วงนั้นเนี่ยตลาด bullish กำลังได้เปรียบหรือว่าตลาดขาขึ้นได้เปรียบนั่นเอง เราจะต้องเซตค่าเส้นสีเขียวปะกับเส้นสีแดงตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะให้ค่าเส้นสีเขียวไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยให้ค่าไว้ที่ หกสิบสี่จุดสาม เนาะ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนคอยสังเกตเนาะ ถ้าเกิดว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยขึ้นมาชนเส้นสีเขียวเมื่อไหร่ นั่นแหละเป็นจังหวะที่อาจจะเริ่มวางแผนขายได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นสีน้ำเงินมีการตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียวอีกรอบ แล้วกลับขึ้นไปชนแถวแถวเส้นสีเขียวอีกรอบหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับเป็นตัว W เนาะ ก็คือขึ้นไปชนหนึ่งรอบลงมา ขึ้นไปชนรอบที่สอง รอบที่สองเนี่ยเป็นจังหวะที่เราควรจะขายที่สุดนะครับ
ปี สองพันสิบเจ็ด ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการขึ้นมาชนหนึ่งรอบแล้วร่วงลงไปวิ่งขึ้นมาใหม่ทำเป็น W นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการวิ่งขึ้นไปชนเส้นสีเขียวแล้วลงมาวิ่งขึ้นไปชนใหม่เป็น W ส่วนมากเราจะขายรอบที่สองที่มันขึ้นมาชนแถวๆเส้นสีเขียวนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยทำ double top ไปแล้วเนาะกำลังตกมา อยากรู้ว่าจะเข้าสู่ bearish เมื่อไหร่ ให้ดูว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นปะสีแดงหรือยัง ถ้าตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นปะสีแดงปุ๊บ ให้เพื่อนรู้ไว้เลยว่าโอกาสที่ Bitcoin กำลังจะเข้าสู่ตลาดขาลงเนี่ยมีมากกว่าแล้วที่จะกลายเป็นขาขึ้นอีกรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ